เจ๊งช่างมันต้องการชื่อเสียงค่ะ
เจ๊งช่างมันต้องการชื่อเสียง
<laughs> ต้องการชื่อเสียงทำต้องให้น่ากินต้องให้อร่อย
เท่จัดเลย โห เปรี้ยวขึ้นมาเลยผมชอบมากร้านมานานแค่ไหนล่ะครับ
ประมาณ20 กว่าปีแล้วค่ะ
20 กว่าปีแล้ว
ค่ะค่ะ
แล้วไอ้สูตรก๋วยเตี๋ยวเนี่ยแม่เอามาจากไหนครับ
ทำเองค่ะสโลแกนของป้าหมวยเจ๊งช่างมันต้องการชื่อเสียงค่ะ
เจ๊งช่างมัน
<laughs> ต้องการชื่อเสียงทำต้องให้น่ากินต้องให้อร่อย
ต้องการชื่อเสียง เท่จัดเลย เมนูเด็ดของร้านเจ๊หมวย
ถ้าอร่อยบอกด้วยนะถ้าไม่อร่อยเงียบๆนะ
แม่หมอไม่กล้าพูดหรอกพูดเล่นแม่พูดเล่นยังไงก็อร่อย โห เปรี้ยวขึ้นมาเลยผมชอบมาก เปรี้ยวหวานเค็มนิดนึงหอมกลิ่นกุ้งแห้ง กุ้งนี่ทีเด็ดแนะนำว่า ใครอยากลองชิมนะสั่งเมนูนี้แล้วบอกแม่ว่าขอพิเศษเพิ่มกุ้งทอดแบบนี้ลงมามันจะยิ่งหอมขึ้นอร่อยขึ้น ใคร